สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์ถามเข้ามาว่า ขับรถมือใหม่นะครับแล้วก็ แถวบ้านเนี่ยก็มีมอเตอร์ไซค์เยอะเป็นซอยเล็กๆนะครับ จะทำยังไงดีนะครับจะมี วิธีขับรถยังไงร่วมกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ให้เราไปชนเขาหรือว่าไม่เข้ามาเฉี่ยวเรานะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะ พาออกภาคสนามจริงนะครับไปดูนะครับวิธีการขับรถนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับเป็นไกด์นะครับเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับว่าการขับรถนะครับร่วมกับรถที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับในพื้นที่ที่เป็นชุมชนเนี่ย เราจะขับรถยังไงนะครับก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในบางพื้นที่นะครับ ที่มี มอเตอร์ไซค์เยอะแยะนะครับในเขตชุมชนนะครับ ก็เพื่อนๆบางคนมือใหม่นะครับ ขับรถยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ไอ้กลัวที่สุดเนี่ยก็คือมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ เวลาเราขับรถในเขตที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับทางแคบๆนะครับ ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆนี่ก็คือแบบ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ กลัวเขาจะมาเฉี่ยวรถเรากลัวเราจะไปชนเขานะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถในเขตชุมชนนะครับว่า บางทีนะครับ เราขับรถเนี่ย เราจะทำตัวยังไงเราจะขับยังไงเราจะมองถนนยังไงเราจะคาดการณ์ยังไงนะครับในการขับรถนะครับที่มีในบริเวณที่มี มอเตอร์ไซค์นะครับหนาแน่นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่า สำหรับมือใหม่นะครับ การขับรถในบริเวณที่มีมอเตอร์ไซค์หนาแน่นนะครับ เราต้องขับให้ตรงเลนก่อนนะครับ เพราะว่า ไอตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะวิ่ง ตรงระหว่างเลนนะครับเขาจะไม่วิ่งตามเลนนะครับตามเลนนั่นก็คือก็วิ่งอยู่ครับแต่ว่าพอรถติดนะครับ รถติด เยอะๆนะครับ มอเตอร์ไซค์เขาก็จะวิ่ง ระหว่างเลนนะครับก็คือเส้นปะ กลางถนนอะไรเงี้ยเส้นปะแบ่งเลนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาจะชอบออกมาจากซอย ออกมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ เป็นมือใหม่นะครับขับรถยังไม่คล่องนะครับ กลัวเรื่องมอเตอร์ไซค์เป็นที่สุดเลยเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆนะครับขับในเลนก่อนนะครับ เวลาจะแซงนะครับเวลาจะเปลี่ยนเลนนะครับมองกระจกข้างนะครับ มองกระจกข้างปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ค่อยไปครับ นะครับ ดูมอเตอร์ไซค์ให้ดีครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยดูให้หมดเลยนะครับรอบคอบนะครับคาดการณ์ว่าถ้ามีรถจอดอยู่ข้างถนนนะครับ แล้วมอเตอร์ไซค์เข้ามาหรือว่า เราเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าเนี่ยยังไงเขาต้องเลี้ยวหลบรถอยู่แล้วนะครับเราชะลอเลยครับ ให้เขาออกมานะครับ เราค่อยๆเข้าไปค่อยๆค่อยๆปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปเติมคันเร่งไม่ต้องเร่งอะไรนะครับ ถ้าเจอมอเตอร์ไซค์นะครับที่เขาขับแล้วเราดูอาการว่าเอ๊ะเขาจะไปซ้ายไปขวาไปยังไงนะครับ เราให้เราขับตามปกติเลยครับ ก็คือ ขับตามข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเลนไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเลี้ยวหลบให้เขาไม่ต้องไปอะไรนะครับเราขับตามเลนของเราไปก่อนครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเราก็ชะลอเลยนะครับ ถ้าเขามีการจอดอยู่นะครับเราก็เบี่ยงหลบนิดนึงนะครับ ดูระยะรถนะครับเบี่ยงหลบนิดนึงนะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาอยู่ ข้างนอกเขาเห็นอยู่แล้วครับว่าพ้นไม่พ้นนะครับ เราเนี่ย เรามองไม่เห็นหรอกว่าเรา จะพ้นไม่พ้นนะครับเราก็แค่ชะลอนะครับให้เขาไปก่อนเท่านั้นเองนะครับ ค่อยๆดูว่าถ้าเขาไปได้นะครับเขาก็จะไปนะครับ แต่เขาไปไม่ได้นะครับ เขาก็จะหยุดนะครับเราก็ไปของเรานะครับ การขับในที่ชุมชนอย่างที่สองนะครับก็คือ คนข้ามถนนเนี่ยนะครับเราต้องให้เขาไปก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่ไป ถ้าเราให้เขาข้ามไปก่อนเนี่ยมันก็ เป็นการอำนวยความสะดวกให้เขานะครับเพราะว่าเขาเดินเท้านะครับเรานั่งอยู่ในรถนะครับ เราก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ถ้ารถติดๆนะครับเราก็เว้นช่องว่างให้เขานะครับ แต่ถ้าเรา รถไหลแล้วเราก็ไหลตามนะครับ ก็มีน้ำใจแบ่งปันกันนะครับ ในการขับรถเนี่ยบางทีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็จะข้ามเลนมานะครับเพื่อหลบ รถนะครับที่เขาจอดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังนะครับดูดีๆนะครับพยายามอ่านเกมนะครับ บางคันเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟเลี้ยว บางคันเขาก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับบางทีเขาก็ออกมาเลยนะครับ เราก็ต้องระวังนะครับ การขับรถในชุมชนเนี่ย บางที เราเห็นรถที่วิ่งมานะครับบางทีเขาอาจจะโผล่มาจากข้างหลังรถก็ได้นะครับ เป็นไปได้ทุกอย่างเลยครับดังนั้น ความเร็วที่เราใช้ในเขตชุมชนที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆเนี่ย มันต้องเป็นความเร็วที่ประมาณสัก40 50นะครับเต็มที่ก็60นะครับ เวลาเรามองนะครับ เราก็ มอง ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่ใช่มองแค่ฝั่งเรานะครับ ต้องมองให้หมดนะครับเพราะว่าบางทีเขาออกมาจากซอยฝั่งทางขวามือเลยนะครับ บางทีเขาออกมาจากฝั่งซ้ายมือก็มีครับดังนั้น เราจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมครับมองกระจกข้างครับไม่มีมาแล้วก็ไปครับ แล้วก็ไป นะครับ บางทีเรามองดูแล้วนะครับว่ามันไม่มีรถมา แต่บางทีนะครับ เขามาเขาก็มาเลยครับมันเราคาดการไม่ได้จริงๆครับมอเตอร์ไซค์ นะครับดังนั้น ก็คือต้องอาศัย ความระมัดระวังนะครับ หูตาไวนะครับขับรถอยู่ในเลนนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับเวลาขับรถที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะเนี่ย เราเป็นรถใหญ่กว่าเขานะครับเราต้อง นิ่งนะครับ เราต้องอยู่ในเลนนะครับ พยายามอยู่ในเลนให้ได้นะครับ ซึ่ง การขับรถ ให้อยู่ในเลนนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปสอนแล้วนะครับในการ จับพวงมาลัยนะครับแล้วก็สังเกตว่ารถเราอยู่ในเลนยังไงนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ขวามือด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ การขับรถนะครับ เราต้องดูนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะเราเบรกชะลอเลยครับแต่อย่าหยุดจึ๊กเลยนะ ห้ามหยุดแบบเด็ดขาดห้ามหยุดชะงักเลยนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เขาวิ่งมาเขาอาจจะชนตูดเราได้นะครับเราให้ชะลอนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ชะลอแตะเบรกเลยครับเพราะว่าความเร็วของเรามันก็ไม่ได้เยอะไงครับก็วิ่งประมาณ40 30 40นะครับ50นะครับ อันไหนชะลอได้เราก็ชะลอนะครับให้เข้าไปก่อนนะครับเพราะมอเตอร์ไซค์เขาเร็วนะครับออกตัวเร็วนะครับถ้าเราชะลอเขาออกไปปุ๊บเขาก็ไปได้แล้วนะครับแต่ถ้าเรา มัวแต่จึ๊กจึ๊กจักจักจะเอายังไงเนี่ย มอเตอร์ไซค์เขาก็ ไม่รู้ว่าเราจะเอายังไงด้วยยังไงครับคือเราจะหยุดก็หยุดเลยนะครับชะลอแล้วก็หยุดเลยนะครับแต่ถ้าจะไปก็คือเราเท้ารออยู่ที่เบรกนะครับแล้วก็ขับไปเลยนะครับ ปล่อยรถไหลไปก่อนนะครับถ้าเขาตัดสินใจพุ่งมาเราก็ยัง เหยียบเบรกทันนะครับเพราะว่าเท้าเราอยู่ที่เบรกอยู่แล้วนะครับ ในการขับรถแบบนี้นะครับในพื้นที่ที่มี มอเตอร์ไซค์เยอะแยะนี่นะครับ คือ มันต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยนะครับเราขับบ่อยๆนะครับเจอบ่อยๆเราก็จะรู้ว่า อาการอย่างเงี้ยมันจะมายังไงแต่สำหรับมือใหม่เลยนะครับ เพิ่งออกรถมาเลยนะครับ แล้วก็มาต้องมาขับรถในบริเวณที่มีรถมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับ ในเขตชุมชนเนี่ยก็ ผมก็แนะนำนะครับตามที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าก็คือว่า เราต้องขับอยู่ในเลนของเรานะครับให้อยู่ในเลนของเราเลยนะครับ เวลาจอดรถนะครับ ทิ้งระยะห่างนะครับ ให้รถเราให้กันชนเรานะครับนี่นะครับ อยู่ประมาณ กันชนล่างของคันข้างหน้า หรือว่าอยู่ กันชนส่วนอยู่กันชนส่วนล่างนะครับ ลงมานะครับ ของรถคันข้างหน้านะครับ เพราะว่า ถ้ารถมอเตอร์ไซค์เขาจะเบียดจะแทรกมาระหว่างรถเรากับรถข้างหน้าเนี่ยเขาก็ยังเบียดได้นะครับเขาแทรกมาได้นะครับ มันก็จะไม่มาโดนรถเรานะครับ ถ้าเรา ไปจอดจี้เกินไปนะครับ มันเขาแทรกมาบางทีไอตัว ส่วนของรถเขาอาจจะมาครูดกับรถเราได้นะครับทำความเสียหายรถได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ในการขับรถในเขตชุมชนเนี่ย ก็ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราต้องดูเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาออกมาได้ทุกซอยนะครับ หรือบางทีเขาจะหยุดเลี้ยวเข้าซอยเขาก็หยุดเลยนะครับ บางคันดีหน่อยนะครับเขาก็เปิดไฟเลี้ยวนะครับ บางคันไม่ บางคันเขา ไปก็ไปเลย บางคันออกมาจากซอยก็ออกมาพรวดพลาดเลยนะครับ มัน อันตรายครับ บางทีเราคาดการณ์ไม่ได้จริงๆครับ แต่ว่าสิ่งที่ช่วยได้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือเราขับรถอยู่ในเลนของเราครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เท้ามารอที่เบรกนะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับ สังเกตฝั่งของเรานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งเลนของเรา แล้วก็ฝั่งขวาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าฝั่งเราอย่างเดียวนะครับ ต้องสังเกตทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่า เรามองรถที่เขาจอดอยู่นะครับ รถที่เขาจอดอยู่นะครับ บางทีเรามองสามารถมองลอดไปใต้ท้องรถนะครับ เห็น อะไรแวบๆแสงแวบๆหรือว่าอะไรแวบๆที่เคลื่อนที่อยู่ใต้ท้องรถลอดเข้ามานะครับ พึงรู้ไปเลยนะครับว่าด้านหลังรถที่จอดนั้นนะครับ ก็จะมีรถหรือมีคน พร้อมที่จะออกมาจากข้างหลังรถนะครับ เราก็ชะลอนะครับ เท้ามารอที่เบรก นะครับปล่อยรถไหลเท้ามารอที่เบรกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรายังเหยียบเบรกได้ทันนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจในการสถานการณ์นะครับ ยกเท้ามารอที่เบรกครับ ปล่อยรถไหลไปก่อนครับ รถยังไหลอยู่นะครับ แต่เรา เท้ามารอที่เบรกเนี่ย มัน เราจะเหยียบเบรกเราก็เหยียบได้เลยนะครับ เราไม่ต้อง เราเหยียบเบรกได้เลยนะครับ กับสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะครับ เพราะนั้นนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เท้ามารอที่เบรกนะครับ เราเบรกได้เลยครับ เราไม่ต้อง ยกเท้าจากเบรกจากคันเร่งมาเบรกเนี่ย มันเสียเวลา1วิ2วิก็เสียเวลาครับ แต่ถ้าเราอยู่ที่เบรกนี่เราเหยียบได้เลยนะครับ ไม่ถึงวิด้วยนะครับ มันจะเร็วกว่านะครับ อย่างข้างหน้านะครับ มีมอเตอร์ไซค์ออกมาแน่นอนนั่นครับ แล้วก็ ต้องระวังครับ บางทีรถเขาวิ่งมานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเลนนะครับ มองกระจกครับ ไม่มีรถมานะครับเราก็ไปครับค่อยๆไปนะครับ ในเขตชุมชนนี่ขับรถต้องระวังครับค่อยๆค่อยๆหยอดนะครับค่อยๆไปนะครับ มองขวาครับ มองดีๆครับรถเข้ามานะครับ เราก็ให้นะครับเราก็ไปครับผม นะครับ ทาง ด้านหน้านะครับมีรู้สึกว่าทางจะแคบหน่อยนะครับเราก็ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆค่อยๆไปครับ ไม่มั่นใจเราก็แตะเบรกนะครับ โอเค นะครับแล้วทีนี้เราก็ ดูดีๆครับมอเตอร์ไซค์เขาชอบแทรกออกมานะครับเพราะว่าเขาจะไม่รอนะครับเขาจะแทรกออกมาเลยเขาจะเบี่ยงเลนไม่ได้กินเลนเข้ามานะครับ การขับรถนะครับที่ มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับ เรื่องการให้สัญญาณไฟนี่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ารถเล็กเขาเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะดูสัญญาณไฟรถใหญ่ตลอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนไม่ค่อย ถนัดเรื่องการให้สัญญาณไฟนี่ ต้องฝึกเลยนะครับอันนี้บอกเลยนะครับการให้สัญญาณไฟเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่ารถเล็กเนี่ยเขาจะดู คือเราไม่ต้องไปสนใจว่าอะไรยังไงนะครับ เขาจะดูอาการรถเรานะครับว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรถเล็กนะครับเขาจะไปของเขาเองนะครับ เราแค่ขับให้อยู่ในเลนของเรานะครับ แล้วก็การเลี้ยว การแซงต่างๆนะครับ ต้องให้สัญญาณไฟนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในรถ เรามองไม่รู้หรอกว่าขอบรถอะไรยังไงนะครับ รถเลี้ยวได้ไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์เขาแทรกมาได้ตลอดครับเราต้องระวังครับ เราต้องดูนะครับดูซ้ายดูขวานะครับ ดูรถที่วิ่งนะครับ เมื่อมั่นใจแล้วเราก็ไปครับ เติมคันเร่งนะครับ ขับในที่ชุมชนก็ ขับได้เร็วไม่เยอะหรอกครับ เต็มที่ก็50นะครับ40 50นะครับ เราต้องเดานะครับถ้าเราไม่มั่นใจยกเท้ารอที่เบรกครับ นะครับ อันไหนที่เราให้เขาให้ทางก็ได้ก็ให้นะครับ น้ำใจในท้องถนนนะครับ เมื่อโอเคถนนเคลียร์โล่งล่ะเราก็เพิ่มความเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าคันหลังที่เขาตามมานะครับ เดี๋ยวรถมันจะติดนะครับ เราก็วิ่งนะครับมองเลนฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับมองหมดนะครับ ถ้าถึงแยกนะครับเท้ารอที่เบรกนะครับ เท้ามารอที่เบรกนะครับ ไม่มั่นใจแตะเบรกครับค่อยๆไหลไปครับ ค่อยปล่อยไหลค่อยๆปล่อยไหลดูซ้ายขวาไม่มีรถนะเราก็ไปครับ เราก็ไปของเราครับ ช้าๆครับไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเร็วครับ ขับรถในเขตชุมชนขับเร็วไม่ได้ครับใจเย็นๆครับ หูตาไวนะครับ เท้าแตะเบรกครับ ค่อยๆปล่อยรถไหลชะลอนะครับ นี่นะครับพอเรา รถขยื่นนะครับเราก็ขยื่นตามคันข้างหน้านะครับรถอยู่ในเลน นะครับ รถอยู่ในเลน นะครับไม่ต้องไป อะไรมากนะครับทิ้งระยะห่างจากคันหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเผื่อเขามีมอเตอร์ไซค์เข้ามาแทรกมาอะไรเขาจะได้ มาโดนรถเรานะครับ เราค่อยปล่อยไหลไปครับเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาแทรกไปของเขาเองครับ ข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์เข้าซอยเอาให้เขาเข้านะครับ โอเคมอเตอร์ไซค์เขาให้เราเข้าเราก็ไปครับ ค่อยๆไปนะครับอย่าเพิ่งเร่งนะครับเพราะว่าถ้าเราเร่งเราอาจจะรถที่มุดมาเราอาจจะไปชนเขานะครับค่อยๆไหลไปครับ เป็นดีที่สุดครับ บางคนก็บอกแม่พี่ตั้มครับ ผมนี่เสียวจริงๆเลยครับขับรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าปาดหลังโอ้ยหัวใจจะวาย ใครไม่เคยขับไม่มือใหม่ไม่รู้หรอกครับ โอ้โห มือนี่เหงื่อแตกเต็มพวงมาลัยเลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็นะครับ เข้าใจครับผม ก็ เราก็ต้องขับตามที่ผมแจ้งนะครับ ตามที่ผมพูดไปแล้วในต้นคลิปนะครับว่าให้เราขับอยู่ในเลนของเราครับ ดู ด้านหน้านะครับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเขาจะ ปาดซ้ายปาดขวามันก็เรื่องของเขาครับเราขับอยู่ในเลนนะครับ เราแค่ดูว่าตอนที่เราออกตัวนะครับ ตอนที่เราจะเข้าไปเจอแยกอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูรถให้ดีๆนะครับ ถ้ารถมีการจอดรถข้างทางนะครับมีการจอดขวางการจราจรเนี่ย เราก็ต้องระวังแล้วครับว่ามอเตอร์ไซค์เขาออกมาแน่นอนครับ ไม่ว่าจะฝั่งเราหรือฝั่งเขานะครับ เราก็ต้องชะลอนะครับค่อยๆไปครับ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเขาเข้าไปเองนะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับมีรถจอดขวางฝั่งเราใช่ไหมครับเราก็ค่อยไปครับค่อยๆไปมันมีมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมครับ เราก็ค่อยไปครับเดี๋ยวเขามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเขาไปของเขาเองครับ พอเราพ้นปุ๊บเราก็ไปต่อครับ ขับของเราไปอย่างนี้แหละครับ ใช้ความระมัดระวังครับถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ชะลอนะครับเท้าแตะเบรกเลยนะครับเท้ามารอที่เบรกเลยนะครับรอที่จะเบรกนะครับ จังหวะนี้นะครับ มีรถจอดอยู่ข้างถนนนะครับเขาเปิดไฟกระพริบรถนะครับ เราก็ชะลอนะครับชะลอ นะครับ พอพ้นปุ๊บเราก็ไปนะครับ แล้วก็ขับไปของเรานะครับ มอเตอร์ไซค์เขาจะแซงมาอะไรยังไงแล้วเขากะของเขาอยู่แล้วแหละครับ เขาอยู่ด้านนอกเขาเห็นหมดเลยนะครับ ว่ารถอะไรมายังไงนะครับ เราอยู่ด้านใน เรามองไม่เห็นนะครับ เรากะไม่ถูก เราอยู่ในรถนะครับ เรา ก็ขับของเราไปเรื่อยๆครับ นะครับ เนี่ยรถออกมาจากซอยเราก็ต้องระวังครับ ยิ่งช่วงตอนกลางคืนนะครับโพล้เพล้โพล้เพล้เนี่ย อันนี้อันตรายครับ รถมอเตอร์ไซค์บางคันก็ไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับ บางที มองจากด้านข้างเรารถมอเตอร์ไซค์มันไม่มีไฟจากด้านข้างบางทีเราก็มองไม่เห็นนะบางทีเขาขับรถยูเทิร์นเนี่ยเราก็ต้องระวังนะครับ ก็หูตาต้องไวนะครับ ก็คือเราก็ขับของเราเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละครับนี่ก็คือว่ารถส่วนใหญ่นะครับที่ขับในซอยนะครับ ที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะเขาจะขับช้าหน่อยหนึ่งเพื่อความระมัดระวังมันก็จะทำให้รถติดนะครับอันนั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับก็เพราะว่า ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการขับรถนะครับ ทุกคนก็ ต้องรักษาระเบียบความปลอดภัยนะครับ ขับรถขับลาก็ต้องหูตาไวครับ อ่านเกมนะครับ รถเขาจะรอรถเขาจะเลี้ยวเข้าซอยรถออกมาจากซอยนะครับ เราก็ ต้องดูให้ดีครับ ฝากไว้เพื่อนๆนะครับ ในการ ขับรถในซอยแคบๆที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าผมขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ เพื่อนๆอยากจะเสริมอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แบ่งปันกับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ เรามาแบ่งปันกันนะครับ หรือว่าอยากจะแนะนำให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือมีคำแนะนำว่าพี่ตั้มไปตรงนี้หน่อย พี่ตั้มทำอันนี้หน่อยนะครับ ก็แนะนำมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ หรือเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงนะครับ ถามเข้ามา inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับ ยินดีตอบเสมอนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการขับรถในชุมชนนะครับ ที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ดูได้ลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ที่เพิ่งขับรถเป็นนะครับ ก็ผมเข้าใจครับก็เราก็จะขยง มอเตอร์ไซค์นะครับ กลัวนะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่กล้าเข้าใกล้ขับยังไงนะครับ ก็เมื่อดูคลิปนี้แล้วเสร็จก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ไว้ เป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนปฏิบัติตามให้เป็น guideline ให้เพื่อนลองปฏิบัติดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับปุ่มกระดิ่งนะครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ